จะรวยก็ตาย จะจนก็ตาย ผู้นำก็ตาย ประชาชนก็ตาย จะมียศก็ตาย ไม่มียศก็ตาย เพราะโลกนี้เป็นแค่สิ่งสมมุติ โลกนี้ทั้งโลกที่คุณมองเห็น เลียนแบบจากสวรรค์ ไม่มีใครสามารถจะอยู่บนโลกนี้นานๆและตลอดชั่วนิรันดร บทสรุปของชีวิตคือความตาย ชีวิตหลังความตายนั่นแหละคือชีวิตที่แท้จริง แล้วมีชีวิตหลังความตายจะไม่มีความตายต่อไป จะมีสวรรค์และก็มีนรก และในวันนั้นมนุษย์ทุกคนจะไม่ปฏิเสธต่อพระองค์เจ้าอัลลอฮ์ มนุษย์ทุกคนจะศรัทธาต่อพระองค์เจ้าอัลลอฮ์ ณ เวลานั้นคุณไม่เคยศรัทธาต่อพระองค์ แต่คุณจะไปศรัทธาณวันนั้น พระองค์ไม่อนุญาตแล้ว เพราะคุณได้มองเห็นสัจธรรมที่แท้จริง เพราะฉะนั้นชีวิตที่ยังไม่ตาย คือยังมีโอกาสที่จะกลับไปหาพระเจ้าอัลลอฮ์ ก่อนที่ชีวิตจะหาไม่ก็จงศรัทธาต่อพระองค์ ผู้สร้างโลก สร้างแผ่นดิน สร้างสวรรค์ และก็สร้างนรก วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์